ผมจะเล่นแมปนี้ก็3คิวแล้ว มา นี่นะ
เหนื่อย
อ่ะ มาดิ นี่กดรัวๆเลย
ไม่มีอะไรเลยใช่ปะตอนนี้เธอจะเข้าไปดูตาราง
มา มา มาดิ
เรียนแล้วใช่ไหม
มาดิมาดิมาดิ
ก็โล่งอยู่
มาดิ มีดก็ใช้บินได้นะ
เออ
มาไททันเกาะใช่ปะนี่แน่เออ เออ แอะ เฮ้ย
เงียบตลกต้องหายไปตัวเธอไปอ่าน เขาพูดเมืองกันจริงๆว่ะเมือง
ชื่อก่อน
แต่ก็คือไม่อยู่หรอกกลุ่มครุศาสตร์ปีการศึกษา
มาเลย
เนี่ย
อ๋อ HP
ก็เลยไม่อยู่ คุยกันฉันก็นิ่งๆอยู่เนี่ยไปอ่านกันตลกจะตายตอนแรก
ไม่ตายแน่นอน
เยอะเกินอะ
แต่เขาตลกอ่ะ อ่า
อ้อ
มีใครมาจากเชียงใหม่บ้างอยู่แถวฝั่งไม่อยู่เชียงใหม่
เฮ้อ
เออพวกนี้ชอบกินอาหารเมืองมาก
อุ๊ย
คือไปอ่านดิเออแต่ละคนเมืองจริงๆนะ พูดเมืองกันด้วยพิมพ์เมืองกันด้วย ใครที่ไม่ได้ไปรายงานตัวที่เข้าเว็บไม่ได้นะ
เออ
ไม่รู้ว่าเผลอๆแบบจะอะไรด้วยหรือเปล่า
มาสิ ไม่ตายหรอก HP เพิ่มด้วย
ห้องเรียนสังคม อ๋อคนที่อยู่วิศวกรสังคมชื่อคำอ้อย
โอเค
มาสิ4 คิวละ
พูดตามหอย
ทำอ้อย
เขาเปิดพัด เปิดเปิงไหม
ไม่เปลือง
พัดไฟอยู่ในห้องเราแต่ว่าข้างนอกเขาเปิดพัดลมให้ มันนอนกันสองตัว
ไม่เป็นไร
เราแบบจะลุกหนีแต่ก็สงสารมันมันนอนใต้คาน
มาสิครับ นี่ไงบอส มาดิ มาสิครับ ว้า เออ เฮ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วพี่นี่นี่นี่ใครคิดว่าจะกลัว นี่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 
คุยกันนิดเยอะเลยเหรอ
มาทางนี้
เยอะวางพอจะเยอะ
ว่าไม่คิด
นี่แน่เป็นไง
แทนของเธอ
แล้วอีกตัวหนึ่งนี่นะนะ
อ๋ออยู่ในรถน้อง
ฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นไง
มันเคยไปคลองถมเจอพี่
เป็นไงฟันหัวฟันหัว
มันไม่ได้พูดภาษาไม่ใช่เลยแบบ
ฟันหัว มาสิมาสิ
พี่ ไหมพี่หมอกพี่เมย์อะไรไม่รู้บอกว่าเป็นอ๋อเราเจอเพื่อนเขาที่เหมือนเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่รู้ใคร
เอ
เขาอาจจะคิดว่าเออเรามันเจอที่เป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยคิดว่าแบบอินแบบว่าใครแล้วแบบ ชื่ออะไรนะพี่เมย์แล้วแบบพี่เมย์เขาบอกฮะ เมย์นี่มันแบบเป็นเพื่อนเขาเงี้ยเขาคิดในใจแบบเมย์หมอก
เอ้ย
ที่แบบ
มาแล้ว
ตัดผมอะไรเงี้ยพูดในใจบอกอ๋อเหมยเราเงี้ยแล้วก็ว่าเออใช่ว่ะแต่เจอที่คลองถมแล้วก็แบบเหมือนจะจำได้แล้วแบบหันมาแบบยิ้มให้แบบยิ้มกว้างอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบ
มาสิมาสิด้านบนน่ะ นี่นะ มา ขึ้นไป
ไม่ได้สนใจแบบ ไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบคุยกับข้างๆแบบ
7 คิวละ
ใครมายิ้มให้มึงอย่างเงี้ยแล้วก็น้องเขาก็แบบ เออมึงไปดูตรงนู้นมาอะไรเงี้ยแบบไม่ได้สนใจไม่ได้ยิ้มให้กลับเลยเขาถาม
อืม
อืม มันว่าเจอว่ะ
เสียงอะไรเนี่ย
เขาบอกอ๋อไม่ได้เจอมานานคิดถึง
มาสิไททันเกาะอีกละ แน่จริงก็บินขึ้นมาสิบิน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 เอ๊บินไม่ได้วะ
ตอนยิบรู้ปะ รู้อยู่เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยเอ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 ้ย
นะ
เอ้ย
รู้ไหมยูทูบอะ
ไม่รู้
เนี่ยให้มันขึ้นไปจนตายอะ ตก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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้องกันตัวป้องกันตัว
เขาตอบมาละเราไม่เอา
อ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรอะ
1.2 คูณ 2.4
ไททัน 60 เมตรเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตารางเมตร
อืม
เอ้ยเอ้ยตกลงไปสิตกลงไปตกลงไป มาดูก่อน ตกจนตายอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาสิครับมาดีมาสิมาสิเฮ้ย
เหนื่อยไม่อยากฟังแล้ว
ให้ตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่อีกไม่อีก
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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 มาสิครับมาสิครับ
ทำไม
ต้องอยู่กับมัน
ป้องกันตัวไอ้ก่อนถึงดี
ก็มาได้เซนะ
บอก ฮะ
บอกแล้วว่าเมื่อไหร่จะ
ป้องกันตัว
ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
นี่แน่ตายแล้วหนึ่ง เฮ้ยอ่ะ
อืม
อันนั้นตกจนตายอ่ะ
รู้แหละ
นี่ก็เดียวครุศาสตร์
เดี๋ยวนะทุกคน
ใช่
ตกจนตาย
ใคร
เฮ้ยอันนั้นตัวใหญ่กว่า
เตี้ย
ใคร
ครับลูกน้องเหรอนี่แน่ตาย
นัตตี้โฮโปโสกระเทยนะ
โคตรปวดมือเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้จักว่ะ
ให้ตกจนตายอ่ะ
มันหญิงอะไรเต้ไง
ตาย ตายไอ้60 เมตร
มันอยู่ในกลุ่มเหรอเธอ
อีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ไม่ก็เห็นมันลง มันไปรายงานตัววันเนี้ย
อืม
เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ3 ตัวละยังไม่เอ้ยเอ้ยมาสิครับมาสิครับ
เออครุศาสตร์เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยมาสิมาสิมาสิ
อืม
ปวดมือ มาเป็นไง10 คิวอะ
คือเป็นสริยาจัง
ง่ายๆนี่ไงมาสิครับ เอ้ยเอ้ยทำไมเลือดน้อย มาดิครับ มาสิมาสิมาสิ
มาแล้วเดี๋ยวมา
ป้องกันตัว
ที่ไหนนะ
ไปหาหมอแป๊บ
มาป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวไว้ก่อน
ไปหาหมอได้ชั่วโมงค่ะ
เขาไม่ออกไปทั้งหมด เออเดี๋ยวเล่นเกมได้ไง
นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนตายแน่ๆตายแน่ๆไททันตายแน่ๆครับเป็นแบบเนี้ย11 คิวสักที อุ้ยทนไม่ไหวแล้วขอไปซัดด้านล่างเลยแล้วกันนี่ มาเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหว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 ละขึ้นไปด้านบนดีกว่า เอ้ย12 คิวแล้วเป็นไง นี่แน่ ชนเพื่อนตัวเอง มาดิครับ วะ มาสิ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  มาสิมาสิมาสิ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มาสิครับ เฮ้ยเลือดเหลือ3,000ไม่ไหวแล้วมาตี ตายตายไปเถอะไอ้เจ้าพวกไททัน นี่แน่ แต่บินเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนเลย ผีหลอกวิญญาณหลอนเหรอนี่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  ทนไม่ไหวละลงไปซัดมันเลยแล้วก็ขึ้นมาเลือดเหลือน้อย นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าตายซะ ตายซะผี ตายซะไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเลือดเหลือ2,000มาสิมาสิเอามาสิ15 คิวแล้ว <laughs> นี่แน่ ขึ้นมาสินี่นั่นแน่ตกไปซะ อินลอนมัดเหรอ ไททัน60 เมตรเหรอ บินมาเป็นผีหลอกวิญญาณเหรอเลยมาสิครับ เมื่อไหร่จะตายมาปวดมือหมดแล้วเนี่ย นี่นะ เฮ้ยเลือดเหลือ2,000โอ้ไม่ เฮ้ยมาสิครับตกลงไปซะไททัน นี่แน่เอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ไม่โอ้ไม่ อ้อ ฟันต่อฟันต่อ เอะ โอ้ สาเล่นมาตั้งนาน ตายเพราะแบบนี้เหรอเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยขึ้นไปสิ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ขึ้นมาขึ้นมา ไอผีหลอกวิญญาณหลอนไม่แก้ผ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครลงไป โถดูเลือดตาย ตาย ผีหลอกวิญญาณหลอน นี่แน่เฮ้ย โอ้ยอะไรจะมาอะไรตอนนี้ มาดิครับมาสิครับ1คิวแล้ว2คิว2คิวซะ ตายตายตายผีหลอกวิญญาณหลอน นี่เลย มาสิครับนี่ไม่กลัวใช่ปะ สองตัวสองตัวก็ไม่กลัวครับอยู่ด้านบน มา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 นี่นี่ ตกลงไปทั้งคู่เลย มามามาสองคู่เลยมามามา นี่ มาสิครับ นี่แน่นี่แน่2คิว อาหาตายละ มาสิมาสิผีหลอกวิญญาณหลอนบินถึงปะ ไม่ถึงสินะ ไอผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ยเอ้ยอีกคนนึงเหรอใจอีกคนเหรอ นั่นตกไปละ เอ้า อะ ตกตายอ่ะตก ขึ้นมาจนตายอ่ะ มาสิครับมาสิครับ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว4คิวละ ทีนี้ก็แค่รอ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  มาสิครับไททันเกาะ ไม่กลัวหรอกครับ บินขึ้นมาเลยบินขึ้นมาเลย ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ตก นั่นไงเอ้ย เลือดไม่ออกเหรอ ไม่ออกก็ลงไปสิฮ่าฮ่าฮ่า ไอผีหลอกวิญญาณหลอน มาสิครับนี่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 หน่วย10ร้อยพันหมื่น มีเลือด10,000เหมือนเดิมฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ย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  แกไม่มีทางขึ้นมาได้หรอก อ่ะตายละหนึ่งตัว ตายใส่ไททันเกาะ เอ้ย ตัวหนึ่ง ท่านเกาะมีสองร่างเหรอ ตายตายไปเถอะ ตายตายไปเถอะตายตายไปเถอะตกลงไปซะตกคู่เลย ใจร้าว มาดิ มาดิมาดิ อ้าว6 คิวแล้วเหรอ กระจอกว่ะ ตกลงไปอีกแล้ว มาอีกตัวหนึ่ง กี่ตัวก็ช่างอ่ะ เอาไม่มีเสียง เอาเกิดอะไรขึ้น โอ้ เริ่มใหม่เหรอ โถ่ย เรียกสิแป๊บนึงหน่อย มาสิครับมาสิ ตกลงไปซะ ตายตายก็ยังดี เอ้าเอ้ยเลือดเหลือเท่านี้ได้ไงอ่ะ ตายตายไปเถอะแก สองตัวแล้วเหรอ มาดิครับสองตัว นี่นี่นี่ฮ่าฮ่าฮ่า อาตายไปแล้วหนึ่งตัว ตกไปตายซะ บินขึ้นมาเหรอ ตกนี่โดนฟันไปหนึ่งครั้ง ตายไปซะ แต่อีกตัวหนึ่งเหรอ มาสิ อีกครั้งเดียวตายนะ อันไง ตายตายตายฮ่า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  เฮ้ยเอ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 ื้อ มาไททัน เย้ อ้าว โอ้ยกระจอกว่ะ เอ้า เหลืออีกหนึ่งตัว ตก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  อ่าฮะถลายลื่นใช่ปะล่ะ นั่นน่นั่นน่นั่นน่ มาสิขึ้นมาสิขึ้นมาสิ ไม่ได้ขี้โกงนะ มาสิมาสิ มาสิ ปุ้งเรียบร้อยeasy 10,000 ตัวละ10,000 HP ละมาไอให้ท่านเกาะ ตายยากใช่ปะตายยากได้ แต่บินโคตรห่วยอะ ตายยากแต่บินโคตรห่วยอะไททันก็โอ้ยเกือบโดนปัดโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย มาดิครับมาสิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยไททันโกโคตรแรงอะ มาดิใครกลัวใครกลัวใครกลัวไททันปกติ มาสิโอ้ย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  ขึ้นไปขึ้นไป โอ้5 คิวแล้วเว้ยเฮ้ยเอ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 ้ยลงไปสิลงไปสิลงไปสิ ลงไปสิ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 ไม่กลัวหรอก ลอยมาเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนเลยนะแกอะ เอ๊ะ easy ว่ะ ท่านเกาะอีกแล้ว ตายตายตาย นี่ไง ผีหลอกวิญญาณหลอน อ้าวตายแล้วเหรอโอ้ ไก่ว่ะ ผมว่าน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เสียงเพลงแบบนี้ นี่เนี่ย มาเลย ไททัน60 เมตรเหรอ ไม่กลัวหรอกเฟ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ย โอ้ ขึ้นมาสักที มาก็ตกลงไปสิ มาดิครับโอ้ยโอ้ย อุ้ยแรงนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ย มาดิครับมาสิครับ ฟันรัวๆ ใครมาฟันรัวๆมาดิครับ ตายไปเถอะ ตายไปสักแกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ตายแล้วหนึ่ง นี่ไงตัวใหญ่ก็ ตัวใหญ่ไม่ทำงานอะ ไม่ทำงานนั่นจะลงไปฆ่าเอง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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  ตายตายไปเถอะ ฉันจะสละชีวิตให้ฉันเอง ไปไปไปนี่แน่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  สวัสดีครับสวัสดีครับ ฉันคือรีวายนี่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 เอ้ยจะตายจะตายดีแล้วบ๊ายบาย เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ ขาขาดแล้วนะแก รีวายเว้ยนี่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 ตายซะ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  โอ๊ย นี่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  โอ๊ยโอ๊ยรีวายจะตาย โอ๊ย รีวายเหลือเลือด เลือด555โอ๊ยโอ๊ย จะตายจะตายรีวายรีวายจะตาย ตาย เราเพิ่มเลือดก่อน กูรู้เลยไหมนี่นะมันปีนาปู เฮ้ยเร็ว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  ตายครั้งนี้พอเลยนะนี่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 เอะ อ่ะทุกคนจบบ๊ายบาย